วันนี้ครับพามาชม Haval H6 ครับผม SUV ไซส์ใหญ่นะครับ รุ่นแรกนะครับและรุ่นล่าสุดจากทาง Haval ครับในประเทศไทย ซึ่งคันนี้ครับจะเป็นในรุ่นของ H6 Hybrid ครับซึ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทยสำหรับตลาดโลกเลยทีเดียวครับใน Haval H6 คันนี้ครับต้องบอกเลยว่ามีออปชันที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะดีไซน์ของเขาที่ต้องบอกเลยว่าหรูหราพรีเมียมไม่ได้แพ้ในฝั่งของแบรนด์ยุโรปเลยนะครับ เพราะว่าคนออกแบบของเขาอย่างคุณฟิลซิมมอนเนี่ยเป็นรองประธานและหัวหน้าทีมออกแบบของ Great Wall Motor เนี่ยเคยทำงานออกแบบรถยุโรปมาอย่างยาวนานครับ จึงได้นำความรู้และความสามารถครับมาพัฒนารถ SUV จากจีนอย่าง Haval H6 คันนี้นั่นเองครับ ย้อนกันไปที่ข้อมูลตัวแบรนด์กันนิดนึงครับ Haval ครับเป็นหนึ่งใน 5 แบรนด์จาก Great Wall Motor หรือ GWM ครับ เป็นแบรนด์ที่เน้นในด้านการพัฒนารถยนต์นั่งอเนกประสงค์หรือว่าในกลุ่ม SUV ครับ แยกออกมาเป็นแบรนด์อิสระตั้งแต่ในปี 2013 ครับ มุ่งเน้นเลยในด้านการผลิต SUV ระดับมืออาชีพครับ และยังสร้างยอดขายสะสมแล้วนะครับ มากกว่า 6.5 ล้านคันนะครับ ในประเทศจีนและทั่วโลกครับ Haval ครับถูกจัดให้เป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีมูลค่าสูงสุดของประเทศจีนครับโดยมูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 6,800 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ และยังเป็นแบรนด์ที่เป็นแชมป์ SUV อันดับหนึ่งของประเทศจีน ยาวนานถึง 11 ปีติดต่อกัน และรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดของเขาก็คือคันนี้นั่นเองครับ Haval H6 คันที่เรานำมาให้ชมคันนี้ครับจะเป็น All New Haval H6 Hybrid SUV ครับเป็นรุ่นไฮบริดที่เปิดตัวมาเป็นครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยเมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาครับ แน่นอนว่ามีทั้งดีไซน์ที่โดดเด่นนะครับ และในคันที่เราพามาชมกันนี้ จะเป็นพวงมาลัยซ้ายแล้ว แต่ทาง Haval ยังบอกว่านี่ยังเป็นในส่วนของรถ prototype อยู่นะครับ ยังไม่ใช่รถที่เป็น production ฉะนั้นถ้าเห็นส่วนไหนผิดแปลกไปเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับสเปค final อีกทีในภายหลังนั่นเองครับ รูปลักษณ์ภายนอกครับ All New Haval H6 Hybrid ได้รับการออกแบบตามหลักสุนทรียศาสตร์ครับ ใช้เส้นสายที่โค้งเรียบง่ายครับ ให้ความพรีเมียมล้ำยุคหรูหราและโดดเด่นครับ ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่บิ๊กเบิ้มมากเลยเดียวครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ LED ครับ Intelligent LED Headlamp เส้นสายรอบตัวครับ เขาบอกว่าเน้นความบึกบึนนะฮะ ดูหรูหราพรีเมียม หลังคาด้านนอกครับ ก็จะเป็น panoramic sunroof ขนาดใหญ่ ยาวตั้งแต่ผู้โดยสารตอนหน้าจนถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยทีเดียวครับ ไฟท้ายครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED พาดยาวซ้ายจรดขวา วงล้ออัลลอยจะเป็นวงล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วครับ ขนาดของตัวรถเนี่ยเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกันที่เป็น CSUV ครับ มองด้วยตาก็รู้แล้วว่าใหญ่มากๆครับ แทบจะใหญ่กว่ารถ CSUV แบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหมดที่มีอยู่ในตลาดบ้านเราเลยครับ และไซส์เนี่ยแทบจะเทียบชั้นกับ SUV ยุโรปได้เลย ภายในของ Haval H6 Hybrid คันนี้ครับ ออกแบบเรียบง่ายครับ แต่ว่าหรูหราพรีเมียมครับ โดดเด่นเลยครับ ด้วยการใช้สี rose gold ครับในหลายจุดที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมหรูหรา แต่ก็ไม่ได้ดูหยิ่งจนเกินไปแม้จะเป็นสี rose gold นะ แต่จะออกไปทางสีเหมือนเหลือบๆทองมากกว่านะครับ เปลี่ยนไปด้วยความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวผสานเทคโนโลยีชั้นนำไว้ในห้องโดยสารและระบบการขับขี่อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายในของตัวรถครับ ที่เป็นดีไซน์แบบ two-tone ให้ความรู้สึกแบบ futuristic โลกอนาคตนั่นเองครับ การตกแต่งภายในครับหรูหราไม่ว่าจะเป็นสี rose gold ที่เราบอกไปแล้วนะครับ สีดำครับ Grand Piano Black แล้วก็จะเข้ากับชิ้นงานโครเมียมอื่นๆ รวมถึงครับภายในห้องโดยสารยังมี ambient light อีกด้วยครับ เรือนไมล์ของรถคันนี้ครับเป็น multi display หน้าปัดแบบลอยตัวนะครับ ในส่วนของระบบ Infotainment ที่ให้มานั้นเป็นหน้าจอกลางขนาดใหญ่มากเลยครับผม นอกจากนี้ครับยังมีหน้าจอแสดงผล Head Up Display ครับสำหรับผู้ขับขี่ให้เห็นข้อมูลการขับขี่ได้บนกระจกด้านหน้าครับไม่ต้องละสายตาจากถนนช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีพวงมาลัยแบบ Multi Function ครับควบคุมฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Infotainment การควบคุมสั่งการโทรศัพท์ แล้วก็การควบคุมหน้าจอของตัวรถเนี่ยอยู่บนพวงมาลัยทั้งหมดครับ ระบบปรับอากาศด้านหน้าครับเป็นแบบคู่อัตโนมัติด้วยนะครับพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง มั่นใจได้เลยว่ารถคันใหญ่ขนาดนี้ผู้โดยสารตอนหลังไม่ร้อนแน่นอนครับและเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วย ด้านสมรรถนะของ All New Haval H6 Hybrid SUV ครับรถคันนี้มาพร้อมกับ Great Wall Motor หรือ GWM Lemon Hybrid ครับที่รองรับทุกสภาพการขับขี่ด้วยโหมดการขับขี่ถึง 4 แบบครับก็คือ Standard Sport Eco นะครับและโหมดสำหรับพื้นถนนลื่น หรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นโหมด Rain ก็ได้นะครับทำให้คุณสามารถตอบรับรูปแบบการขับขี่ได้อย่างหลากหลาย เรียกได้ว่าโหมดการขับขี่ที่ให้มาเนี่ยโอ้โหละเอียดยิบมากเลยทีเดียวครับขุมกำลังในรถคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Turbo Supercharger VGT ครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบของไฮบริดนั่นเอง ให้กำลังสูงสุดเมื่อรวมกันแล้วอยู่ที่ 243 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาครับ น่าทึ่งมาก 530 นิวตันเมตรครับ และเครื่องยนต์ลูกนี้ครับ ทาง Haval บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดของ Great Wall Motor ครับ ที่จะสร้างการขับเคลื่อนได้อย่างมีพละกำลังที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ และอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ารถคันนี้มีในส่วนของระบบไฮบริดเพิ่มเข้ามานะครับรองรับการขับขี่ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยประหยัดน้ำมันนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของระบบเกียร์ครับที่เป็นระบบเกียร์ไฮบริดที่มี 2 เกียร์ทั้งเครื่องยนต์1นะครับและด้านมอเตอร์ไฟฟ้าอีก1นะครับเพื่อรองรับรูปแบบการขับขี่ที่หลากหลายของคุณนั่นเอง นอกเหนือไปจากสเปคภายนอกภายในและเครื่องยนต์ที่น่าสนใจแล้วนะครับ รถคันนี้ครับยังเคลมเลยว่าเป็นรถคันแรกอย่างน้อยในตลาดบ้านเรานะครับ ที่มีระบบ Autonomous Driving Level 2 ครับHaval H6 Hybrid คันนี้ครับมาพร้อมกับระบบ Life Plus ครับระบบอัจฉริยะที่ตอบสนองทุกเส้นทางการขับขี่ครับแยกเป็น 4 ตัวอักษรง่ายๆเลยคือตัว L L ก็คือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่บอกไปครับ Level 2 Autonomous Driving Vehicle ครับมาพร้อม 22 ฟังก์ชันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบช่วยจอดรถยนต์อัตโนมัติ ที่ไม่ใช่มีแค่รูปแบบเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เทียบข้าง หรือว่าจอดเข้าซองนะครับ แต่ Integration Auto Parking ของเขาเนี่ยยังมีกล้อง 360 องศา มีเซ็นเซอร์ Ultrasonic ครับทำให้ตัวรถสามารถค้นหาที่จอด ตรวจจับสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถอยจอดเข้าช่องนะครับ จอดขนานเส้นทางเดินรถ แล้วก็จอดตามแนวเฉียงครับ มีระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติครับ Auto Reversing Assistant โดยระบบจะจดจำเส้นทางเมื่อรถขับเคลื่อนด้วยความเร็วต่ำกว่า 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ เข้าซอยตันไป เอ๊ะ ตอนออกออกยากแน่เลย คุณสามารถถอยหลังครับ โดยระบบตัวรถเนี่ยจะช่วยคุณถอยหลังออกมาตามเส้นทางเดิมได้ ด้วยระยะทางที่ไกลสุดถึง 50 เมตรเลยทีเดียวครับ และสำหรับคนที่ชอบเดินทางน่าชอบฟังก์ชันนี้ครับ ก็คือ Wisdom Dodge System ครับ ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากทางด้านข้างนั่นเองครับ โดยระบบครับจะช่วยตรวจจับรถบรรทุกและรถขนาดใหญ่ครับ ควบคุมให้รถยนต์รักษาระยะห่างนะครับระหว่างตัวรถและรถบรรทุกครับ โดยหลังจากที่เราวิ่งผ่านรถบรรทุกไปแล้วเนี่ยรถยนต์จะเข้าสู่เลนตามปกตินั่นเองครับ ซึ่ง3ระบบขั้นต้นนี้จะเป็นระบบความปลอดภัยที่ต้องบอกว่าพรีเมียมมากๆครับ และเป็นครั้งแรกในคลาสรถระดับนี้นะสำหรับตลาดประเทศไทยที่จะมีออปชันเหล่านี้ติดตั้งมาในรถ SUV ด้วยครับ ส่วนระบบอื่นๆครับที่น่าสนใจก็คือ Adaptive Cruise Control ครับ เป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ครับ ช่วยหยุดรถและออกตัวได้ ก็ต้องมาลองดูกันครับว่า Stop and Go ใน Haval H6 Hybrid เนี่ยจะทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าจาก L ก็จะเป็นตัว I ครับ Intelligent Version 3.5 หรือ 3.5 ครับ ระบบอัจฉริยะที่จะช่วยสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น Voice Interaction ครับ หรือระบบตอบโต้กับเราด้วยเสียงครับ มีระบบอินเทอร์เน็ตอัจฉริยะบนตัวรถนะครับ รวมถึงหน้าจอ Infotainment ที่เป็นหน้าจออัจฉริยะ เชื่อมต่อและค้นหาข้อมูลการเดินทางได้อย่างชาญฉลาด ตัว F ครับ FOTA ระบบการอัปเกรดโปรแกรมผ่านช่องทางออนไลน์หรือ OTA นั่นเองนะครับผม สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ ด้วยการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของระบบตัวรถผ่านออนไลน์โดยที่ไม่ต้องเอาเข้าไปที่ศูนย์บริการนะครับผมทำให้การทำงานของระบบอัจฉริยะต่างๆในตัวรถเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น และไม่ใช่แค่ในส่วนของระบบอัจฉริยะต่างๆนะครับระบบขับเคลื่อนระบบส่งกำลังเองเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดผ่านระบบ OTA หรือว่าที่ Haval เรียกว่า FOTA ได้ด้วยครับ ตัวสุดท้ายของ Life Plus ครับผมคือตัว E IQ4 ครับชิปอัจฉริยะครับผมที่จะประมวลผลการทำงานต่างๆของตัวรถครับไม่ว่าจะเป็นกล้องและเซ็นเซอร์ต่างๆระบบอัลตราโซนิกนู่นนี่นั่นที่อยู่ในตัวรถทำให้รถมีการทำงานของซอฟต์แวร์ที่ชาญฉลาดครับและมีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะเป็นเจ้าของ Haval H6 Hybrid นะครับในปีนี้ทาง Haval เนี่ย Great Wall Motor มีแผนนะครับที่จะเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการกว่า 17 แห่งทั่วประเทศนะครับครอบคลุมพื้นที่ในหลายจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลชลบุรีระยองเชียงใหม่ขอนแก่นโคราชและสงขลานะครับซึ่งก็จะเสร็จครบถ้วนในปีนี้นะครับ ส่วนราคาจำหน่ายของ Haval H6 Hybrid ครับแหมหลายคนเห็นรถขนาดนี้แล้วเขาคงต้องคาดการณ์กันว่าแพงมากๆแน่ๆเลยครับ สื่อมวลชนหลายท่านนะครับก็ได้คาดการณ์ราคาไว้แล้วว่าในส่วนของตัวท็อปที่เป็น Haval H6 Hybrid ตัว Full Spec มากที่สุดเนี่ยราคาก็คงไม่น่าจะเกิน 1.5 ล้านนะครับแต่ในส่วนของตัวล่างๆลงมาเนี่ยด้วยไซส์ของรถด้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้ครับผมที่จะทำให้ราคาตัวท็อปเนี่ย มัน แตะ1.5 ล้านนะครับอย่างน้อยก็คงไม่มีต่ำกว่า1.3 ล้านนะครับแต่ไม่แน่ Haval อาจจะเซอร์ไพรส์ชาวไทยก็ได้ด้วยราคาที่1.3 ล้านเหรอเป็นไปได้ไหมนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันได้นะครับเอาล่ะถ้ามีโอกาสได้สัมผัสตัวเป็นๆของ Haval H6 กันอีกทีเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรีบเอาข้อมูล การขับขี่มาฝากครับโดยเฉพาะระบบต่างๆของตัวรถที่น่าสนใจมากว่าใช้งานได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ